สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Team Fortress สอง นะ วันนี้ผมจะมากับเพื่อนคือสามคนนะ ตัวที่คอนเทนต์วันนี้ผมจะมาเล่นแต่ตัวละครที่มีชื่อว่า
โอ้ย
Engineer นะในคลาส Engineer
อยู่เกมกากนะครับผม
ไม่ใช่นะอ่ะก็คือว่าคอนเทนต์ก็ของเราก็คือ เราต้องเล่นแต่ Engineer สามคนนะ แล้วก็ใช้ปืนเป็นเริ่มต้นหมดเลย เซตเริ่มต้น โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่าครับผม ไปเลย ครับตอนนี้ก็เจอ map เป็นที่เรียบร้อยนะ เป็น map อะไรก็ไม่รู้ผมอ่านไม่ออก โอเค เป็นตัวเนี่ยไม่ทันได้ทำอะไรเลยแม่งดักหน้าบ้านพี่เลยเหรอวะ โอเค มา มาใหม่ เราต้องต้องวาง sentry เป็นอย่างแรก อาร์ เอฟ กดเลขสี่ แล้วก็กดเลขหนึ่ง
อืม
กด B แล้วก็กดเพื่อเป็นการวาง
อ่าฮะ
sentry เว้ย ใช่ใช่แล้วเราก็ตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
กระโดนสาวฆ่าว่ะเจ๊
เฮ้ย
<coughs> สาวมันโหดร้ายมากแทงข้างหลังกูเมื่อกี้
แปลกๆเนี่ย
โดนสาวเข้าหลังอะไป
เออ sentry
Conducive, or yeah, I like the word conducive to what I'm saying or what I'm feeling, then there's incompatibility. So how do you know that? How do you fix that? Well, first you have to understand you
ใครอ่ะ ที่พัง แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็สร้างใหม่ได้เรื่อยๆเดฟไปไหนเพื่อน มายังวะ
เนี่ยตั้งป้อมอยู่
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจุดเล่นกัน เดี๋ยวผมว่าจะไปเล่นตรงฝั่งกลาง เดี๋ยวดูก่อนว่ามีคนหรือเปล่าไม่มี แล้วก็ไปกันเลย กดคลิกขวาเพื่อมูฟนาว นี่วางตรงนี้ก็จะน่าจะคุ้มอยู่ ย้ายได้กดคลิกขวา โอเคเวลตันแล้วภูมิ สวย ต่อไปเราก็จะทำการวาง dispenser นะ โอ้ โอ้ Spy บ้าเอ้ย โดนแทงหลัง อันนี้ไปตรงไหนอ่ะ เอ็งลงมาข้างล่างเลยเพื่อน
อยู่ข้างบนอ่ะ
เอ็งลงมาข้างล่างอ่ะ
<coughs>
เออ เดี๋ยว อ๋อ นี่ของเดฟใช่ไหม เออ เดฟมานี่ มาตรง sentry เองอ่ะ อยู่ไหนวะ
อืม
อ่า ตรงหน้าบ้านตรงเดิมจำได้ไหม ไหนวะ
Alert! The control point is being captured.
ไป ใหญ่เลย
Our control point is being captured.
นี่เด็ด แทงหลัง ตอนนี้ spy เยอะเกินอ่ะ
<coughs>
สองตัวเลยมั้ง
We have lost control point.
ไม่ผิด แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็สร้างแผนที่ได้เรื่อยๆถ้าเราขยันนะ
ตายไปในนอก
ใช่แล้วก็ค่อยกดแผนที่วาง
Mission ends in thirty seconds.
ตอนนี้ เออ ว่า มาได้ยังไงวะเนี่ย
อ่ะฮะ
เออตีไปเรื่อยเต้งเต้งเต้งอ่ะเข้าใจไหม เลยไม่ต้องกลัวนะ ว่าเราสร้างไปเรื่อยๆอยู่
โอเค
แต่เราก็ งาน โอ้โห เกือบแล้ว คนเกือบชนะแล้วไม่เป็นไรแต่ว่า <laughs> ทำให้เราได้รู้ว่า spy มันแก้เราได้ แต่ก็ไม่เสมอไป
อืม
โอเคเรียกแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเราจะสอนผู้เล่นใหม่เล่นด้วยนะ คือว่าเราเริ่มมาเรากดเลขสี่แล้วกดเลขหนึ่งเลย แล้วก็รอวาง
อ่ะฮะ
เราไปวางข้างนอก แล้วก็ตีอัพแผนที่ก่อนเอากุญแจตีก่อน กุญแจตีเลยกัน
อืม
ใช่แต่ทำไมคุณเป็นก็ตีอยู่ ตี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 เลย
โอเค
เองเห็นหน้าหน้าเขามันเต็มมันได้นะ
อุ้ยสวย
เองก็มาตรงนี้เซฟเซฟตามมาตามมา นี่นี่ตามมาตามมา ฮะ แทงหลังนี้เลย
กระโดดลงตูดว่ะ
เวอร์ spy เวอร์จัดเวอร์แล้ว นี้เวอร์ spy
อืมเลือดมันเยอะนะ มึงเอาไปกินเออ
กินพอดีบ้า
เออเออ
เพิ่งเล่นใหม่ เราต้องใจเย็นๆหน่อย ว่า ทีเราเล่นสบายสบายไม่ต้องไปใช้สมอง เราก็แค่วาง sentry ตีตีตีแล้วก็ ก็นั่นแหละรอให้มันยิง แต่มันมีศพ spy ข้างในนี้ไว้ด้วย
สวย
เฮ้ย spy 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 โอ้โห แม่ sentry ไม่ใช่ sentry ดิ spy กูตาย คุณไอ sentry กูจะพังอ่ะ ตีหน่อยแหละแหละแหละ
หึ
เดี๋ยวเราจะย้ายจุดเลยนะ
ไม่ต้องทำอะไรเยอะซ่อมมือนี่แหละกู
ซ่อมอย่างเดียวเออตีตีซ่อมอ่ะตีตี
I'm moving this.
ย้ายกันกดที่ขวาเอฟกดที่ขวาที่ sentry เองอ่ะ มันจะยกไอ้นี่แล้วมันจะมันจะพาย้าย
เออไปไหน
อ่าไปตรงนี้มันเดี๋ยวเดี๋ยวพาไป
<coughs> โอเคกำลังไป
โอ้โหเอามาตาพอดี ลองเล็งบนนะเดฟเล็งบนได้
Mission ends in sixty seconds.
เนี่ย แตกว่ะ
ก็ตีใหม่ตีใหม่เรื่อยๆเลย
เนี่ย
จนกลับบ้านเอาไม้ตาม ก็เราจะวาง แล้วก็ ได้ชิวๆนะ
Our control point is being captured.
เออเออได้ไป
Our control point is being captured.
แต่ระวังตรงนี้เลยคุณชิวๆแล้วเรายึดตรงนี้เลยอ่ะพื้นที่สามมันอ่ะ เฮ้ย spy spy
อืม
เพื่ออะไรวะ เวลากล่องกระสุนเต็มเลย
หมูมะนาวนะ
อย่างอย่างอย่างตีของมึงตีเฮ้ยของของเพื่อนเราก็ดูเราก็ดู ของเพื่อนกูดูเขาของกูดูของทุกคน ตีแม่งเอื้อ โรเจอร์ไอเด็กเหี้ย
ถอนได้ละ
ตาย ก็ตีไปเรื่อยๆอ่ะได้ได้ระหว่าง
ไอ้เหี้ยเครื่องกูพังก่อนเออ <coughs>
โอ้โหเป็นโรคจิตยังไงอะไรวะบัก spy บักเลเว้ย ชอบทำลาย
Our control point is being captured.
ปลดไปเหี้ยปลดล็อกว่ะซ่อมแซม <coughs>
อ้าวเรียบร้อยแพ้ คือเอายังเล่นแบบเล่นคนเดียวแพ้แล้ว อีเล่น ในใจ เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยนะเป็น ยึดจุดเหมือนเดิมเลยก็จะเล่น engineer เหมือนเดิม ว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายที่สุดละแบบว่าถอดสมองเลย
อืม
เลยก็ได้นะเรามีหน้าที่แค่ตีตีที่แล้วก็ เจอ
เออวันวันไม่ต้องทำอะไรอ่ะซ่อมอย่างเดียวอ่ะ
เจอตัวเดิมอีกละ
อืม
ฟ้องแม่ได้ไหมเนี่ยเจอตัวเดิมอีกละ Spy ตัวเดิม
เยอะช่างสามนะ
เนี่ยเดฟพอ พอเหล็กหมดอ่ะเองก็เดินเข้าฐานแล้วก็ไปเก็บมันนี่
อืม
เก็บ เหล็กหมดเหล็กหมดเลย
ไหนวะ
อยู่ข้างๆฐาน
We have secured the control point.
หาหรือไม่เจอวะ
เดฟตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Alert! The control point is being captured.
เพื่อน ข้างหลังอ่ะข้างหลัง
อ๋อนี่
นี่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  นี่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 เห็นไหมไหม
อ๋อ เอามาไอ้ายมาละ
เดี๋ยวช่วยกันตีช่วยกันตีเลยนี่ไงช่วยกันตีเลยอืมสามคนอ่ะสามคนรวมเป็นหนึ่งอ่ะ
โอ้ easy ว่ะ
เต็มแล้วโอเคทีนี้ก็กดที่ขวาแล้วก็แบกไปตรงอื่นแล้วได้เลย
อืมโอเค
ปะ
ไปหมูมะนาวละ
มูมนาว ไปไหนดี อ่าไปเดี๋ยว จุด B ไหนวะจุด B ตรงนี้
อืม
We have secured the control point.
เอาตรงนี้ตรงจุด B เลย
Plant yourself on that darn point, mister.
ได้ได้ได้แล้วก็วาง dispenser ต่อ
Erecting a dispenser.
dispenser เนี่ยมันจะให้เหล็กแล้วก็ให้เรา
อืม
ไหนไหน
Alert! Our control point is being captured.
dispenser ต่อ ให้เหล็กแล้วก็ให้เลือดเราโอ้ยเราแบบบาดเจ็บอะไรประมาณ
อ๋อ
ก็
โอเค
ก็ยิ่งเวลเยอะยิ่งนี่ไง ง่ายๆ
Mission ends in sixty seconds.
อืมคุยเวลสามอ่ะ
โอเค สามแล้วเวลสามแล้วเวลสามแล้ววางของต่อเลย เตอร์
สวย ไม่ต้องมีเฮียอะไรเลย
เออ
ตัวเนี้ย ไม่ต้องมีเฮียอะไรเลย
ไม่ต้องทำอะไรสบายอ่ะ
อืม อืม
สบายอะเด็กช่างสามคน
กูเกลียด engineer ตั้งแต่
คือเราเรียนอาชีวะไงเนี่ยเราเรียนอาชีวะมาก่อน
ยูริแล้ว
เราเรียนอาชีวะไงเออแล้วก็แบบเด็กช่างในเกมอ่ะ
อ๋อ
Mission ends in thirty seconds.
นี่มันดีกว่าเด็กช่างในชีวิตจริงอยู่ ในพูดจริงอะดีกว่าเด็กช่างในชีวิตจริงอีก อย่างน้อยอันนี้ตีอันนี้ตี sentry กับตี dispenser ไงแล้วตีคนไปทั่วเลย
อืม
เอาเลยหรือไม่จริงหรือไม่จริงอ่ะ จริงอะครับ
จริง
อ่าเห็นไหมเดฟยังบอกว่าจริง
Alert!
เลย
The control point mission ends in ten seconds.
เราจะชนะละ เล่นอะไรอย่างงี้ ขึ้นได้ขึ้นได้
Five,
เองกดกระโดดแล้วก็กดไอ้นี่พร้อมกันอ่ะอ่ะ
three, two.
ๆอืม
We have lost the control point.
ขึ้น sentry อ่ายังยังจุดเอ
We have won!
ชนะละ
Victory.
โอ้ easy ป่ะ
Die like a bitch.
แบบว่า
ไม่ต้องทำอะไรกูซ่อมมึงเดียวเนี่ย
ตีตีอย่างเดียวอะนี่ก็ชีวิตการเป็น
อืม
engineer ในภาคคือเราไม่ต้องทำอะไรแล้วแล้วก็ตีตีแบบแต่ที่อย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อ เป็นตัวที่ easy มากก็น่าจะเล่นอีกนาน
เป็นเอาง่ายเดฟเองไม่ต้องเล่นตัวอื่นเลยแนะนำเล่นตัวนี้ให้เป็นก่อน แล้วแล้วก็ค่อยไปเล่นตัวอื่น
เออ
โอเคมาเหมือนเดิมเลย เตะ
อ่ะอ่ะฮะ
เตะ เตะ โอเคขออนุญาตเปลี่ยนอาวุธแล้วกันแบบว่า ไม่เร้าใจ
easy ว่ะ
แต่คอนเทนต์มาบอกว่าให้ใช้อาวุธเดิมแต่ก็ไม่เป็นไร คลิปหน้าแล้วกันนะ
อืม
We have captured the control point.
คลิปหน้า อาจจะเล่น engineer เราเตะไม่ได้นะแต่เราเติม
<coughs>
The control point is being contested. Alert. The control point is being contested.
เฮ้ยสวย โหเซตที่สามมันเองลองคิดดูดิศัตรูเดินมาแบบเราต้องทำหน้ายังไง
เออ
โอ้ my god
Our control point is being captured.
โอเคเวลตันแล้วไปเก็บเหล็กก่อน
ไป ไปเราอืม
ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปไป B เหมือนเดิมก็ได้ไปเอาไปอยู่ B อะ ไป B เหมือนเดิมก็ได้
อืม
We have lost the control point.
โอเค มาแล้วมาละ
วางเลยวางเลย ตีตีตีด้วยตีเต้
We have secured alert.
เต้ เต้
อืม
เต้
Control point is being contested.
เรียบร้อยโดน โดนโดนนี่ แล้วก็วาง dispenser ต่อเดี๋ยวหาที่วาง dispenser วางเลย
Dispenser going up.
ไปไป มันมีเดลิเกอร์เปล่าไม่มั่นใจ
โอ้ย
We have captured the control point.
ทุกคนอะระแวง spy มากเลยตานี้
อืมช่วยกันนะ อืม
เป็นคาที่สบายเองเองวาง dispenser ต่อเลย ต่อเองเองรอเด็กจาก dispenser ก่อนก็ได้
อืม
สบายสบาย
Plant yourself on that darn point, mister.
Mission ends in sixty seconds.
เองไอ้นี่เลยก็ได้ อ่า
อะไรวะ
เรียกว่าอะไรอะ วาง dispenser เลย เราจะได้แบบฮิวกันแบบหลายๆคน เออนั่นแหละเดี๋ยวสบายตอนนี้แบบเราแทบไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อันนี้เหรอ
Control point is being
แบบว่า
<laughs> โอเค
ทีมนี้เป็นทีมที่ง่ายที่สุดละเราแบบโอ้ถอดสมองจัดอะ
ไอ้เหี้ย เออถอดสมองเล่นปะ
ใช่แล้วแทบไม่ต้องทำอะไรเลย engineer เป็นคลาสที่แบบ easy มาก
Mission ends in thirty seconds.
ก็เล่นตามได้นะ ก็ผมเล่นเซตเดิมเลยก็
Alert.
แนะนำให้เล่นด้วยนะ
Control point is being contested.
วางตีกันสามสี่คนตูเดินมากองมาเอาให้มันแบบ
อืม
uber charge เลยว่ายังไงมันก็ไม่รอดอ่ะ
เหรอ อืม เราไอ้ทางเข้าทางออกนี่คืออะไรอ่ะ
วะ
Mission ends in ten seconds.
เฮ้ย
Five,
เจอเราเรา
four, three,
ไม่ไรเราชนะละอ๋อของจริงกันเลยดอกแกนมาก
อืม
อะไร
เยอะชิลจัดเลย
เฮ้ยยังยิงตายเลยครับผมยิงสวยเยอะ ยิงไงยิงเป็นเกิน แบบเหี้ย โอเคชนะแล้วแบบ เฮ้ยเอา อะไรวะเนี่ย โคตรตึงอะแบบตอนนี้ที่เป็นตาที่ easy มากเลยนะ
เออ
โอ้
เหรอ
จ้า ก็ประมาณ
มันชิลยังวะ
เออ engineer สามคนอะไม่ต้องทำอะไรละถอดสมองเล่นเนี่ยเป็นเกมที่ชิลมาก
เออ อืม
โอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็ขอต้องจบตัวลาไปก่อนนะเพราะว่าอ่าคอนเทนต์เราสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็ ก็นั่นแหละคอนเทนต์ engineer สามคนนะ คิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปผมได้ก็สำหรับ อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับเกม Team Fortress สอง ขอบคุณที่รับชมนะครับ
I, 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 today.